สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC เมื่อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยครับ โอ้ยเหี่ยนคักพี่น้องเอ้ย บ่ได้เตะปากเราง่ายหรอก
เตะปากอีเนี่ยเลย
<laughs> บ่ได้เตะปากง่ายเด้นี่
นี่เหรอวะ
ครับ
อาจารย์ให้เตะปากให้จังได
<laughs> โอ
สิอยู่ใน้แทบบ่
ย เข้ามาหลายงวดเนาะ
ฮะ
พี่น้อง
เมื่ออาจารย์
ครับผม
ให้เตะปากเลือดอาบเนื้อ
โอ้ยเตะปากเลือดอาบ
บ่ได้เตะ
แต่งวดสำคัญนั้น ยังของมีสามดาวเด็กของแม่น
95
95หางเดียวป่ะครับ ที่ให้สองตัวน่ะเนาะ95กันถาหมุนเลขเก้าขึ้นเป็นเลขหกนี่ก็ถือว่ามีโชคแล้วครับ FC ยินข่าวว่าเมื่อคืนนี่ผีแม่ชีเฮียนมาหาที่บ่ เขียนเลขใส่ในผ้าสีขาวๆเลยหรือจังได
ความฝันเมื่อคืนจักไปจังไดความฝันเจ้าของน่ะ
อ้าวพี่น้องก็มาหลายช่องเนาะเดี๋ยวให้
ความฝันว่าอัน
แอดมินตั้งกล้องก่อน อ่ะสวัสดีครับแม่น้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่ถือตัวเลขให้ FC เบิ่งนะ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่
สวัสดีค่
แต่
ะ
ะ
มันก็เป็นเลขตัวเก่าเนาะแม่น้อยเนาะมันออกมาตัวเก่า
แม่น แม่น
ค่ะ
FC ก็คือสิบ่ซื้อแล้วตัวเก่าก็สิใส่ <laughs> มันตรงๆนี่ล่ะ
เลขตัวเก่า
เลขเก่าก็เลขหกมันโตเดียวกันเนาะค่ะเนาะ FC
ฝันแนวใดก็อันว่าเมซี่มาหาเว้าเกินๆไว้ที่แรกอันนั้นน่ะ
ฝันแบบ แม่ขาวชวนไปเอาบุญบ้าน
ไปเอาบุญบ้านอีกแล้ว
แม่น
ห่วยคือสิบุญบ้านดูแท้ ฝันเที่ยวก่อนก็ไปเบิ่งหมอลำเหรอวะ
ฝัน แม่นบ่ลำ
อืม
งวดนี้ไปเอาบุญบ้านบัด
โอ้ไปเอาบุญบ้าน
แม่น
ครับ
ไปเอาบุญบ้านบุญบ้านก็เขา เราก็เขาก็บ่บอกเราเพิ่นก็บ่บอกเรา
จักบุญบ้านใด
จักบ้านใดก็เพิ่นก็บ่บอก
อ๋อครับ
จ้ะ เพิ่นก็บ่บอกเราจักไปจั่งใด
ไปนำเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
ไปอยู่เขาเจ้าของไปน่ะ
ครับ อืม
หมอลำว่อนวอนอยู่หัวห้อยเอ้า เลยว่าอันเมื่อเจ้าของเมื่อก่อนเลยแม่ชีว่าซั่นอยากนอนน่ะว่าซั่น
ครับ
โอ๊ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้อยู่เป็นหมู่กันแน่ว่าซั่นของข้อยไปผู้เดียวแม่นน่ะ
อืม โอ้
ของส่วนไปผู้เดียวไปสองคนจักไปของนี่แหละ
แม่ แม่ซี่ก็ผู้เดียว
แม่นแม่ชีก็ผู้เดียวเจ้าของก็ผู้เดียว
ครับผม
เมื่อก่อนเลยแม่ชีว่าซั่นก็
ครับ
บอกเพิ่นบ่ต้องเมื่อ อยู่เป็นหมู่เขาก่อนจนหมอลำสิสอดแจ้งว่าซั่น
สอด สอดแจ้งโลดละ
สอดแจ้งมับเลยความฝันน่ะ
อืม ครับ
6 พุ้ย6โมงเช้าจังได๋มา
6 โมงเช้า
แม่น
โอ้
6โมงเช้าเป็นจั่งใดมา
แม่น้อยก็มักหมอลำอยู่ดอกบ่แม่น้อย
บ่เจ้าของนี่ในใจบ่มักแหล้ว
ในชีวิตเป็นจริงปัจจุบันนี่มักเบิ่งหมอลำบ่
บ่มัก
อืมมักหยังซั้น
ฮะ
เบิ่งหนังบ่
มักละครไป
เออมักละคร
มักละคร
มักละครไป
ยามใดเห็นเบิ่งแต่โทรทัศน์
อืม
มักละครแล้วแค่หนังนึงไปซั่นน่ะ
อืมเอาแล้วแต่ผู้มักเนาะ
โอ้ครับ
เนี่ยแต่ผู้มักจักไปจั่งใดก็บ่จักคือกัน
ครับ
หมอลำเสียงเจ้าของนั่น หมอลำว่อนๆๆๆอยู่
โอ้ครับๆ
เอาเขาบ่ถามว่าหมอลำคณะอะไรเขาก็บ่รู้เขาก็บ่บอกเขา
ก็บ่รู้
ว่าบ่รู้
ครับ
ก็บ่จักคือกันไปจั่งใดเนี่ย บัดนี้เด้อแม่ชีขอเข้าห้องน้ำก่อนเด้อว่าซั่น
นั่นอีกแล้วบาดนี้
เอาอีกแล้วกูอีกแล้วโทษเด้อ
ครับ
ถ่ายก็ปวดขี้ก็พอปวดขี้เจ้าของบ้านมันตายว่าซั่น
อ้าว
<laughs> ปวดขี้
<chuckles>
ปวดขี้ก็พอปวดขี้บาดมึงตาย อืม บาดนี้ปวดเข้าห้องน้ำแล้วแม่ชีว่าซั่น
ครับ
เออจั่งซั้นไปเข้าคราวเดียวก็ออกมาติว่าซั่นเพิ่นว่าแม่ชีว่า
ครับผม
ไปแล้ว ไปที่จะพาแม่ ขาวไปแหน่เพิ่นว่า
ครับ
บาดนี้เลยพาเพิ่นไปก็บ่จักคือกันบาด
ครับ
จักพากันไปจั่งใดก็บ่จักห้องน้ำมี10ห้อง
ห้องน้ำ10ห้อง
แม่น เข้าห้องใดก็บ่พากันเข้าห้องใดก็บ่พากันเข้าเลย
อ้าว
อ้าวแต่ทีแรกที่กูจะ
ย่างเลือกอยู่หั่นล่ะ
ย่างเดือกอยู่หั่นล่ะบ่ทันอิดน่ะ
โอ้ย แนวใดอีกเนาะบาด
จักสิเอาเข้าห้องใดจักสิเข้านับตั้งแต่1ฮอด 10 แม่น10ห้องพอดี
อ้าว 1ฮอด 10 โอ้ยสิบ่เป็น10ซะบ่ล่ะครับแม่น้อย
<laughs> 10ห้องพอดี
เนาะครับ FC
สิแม่น จั่งใดแล้วบาดนี้จังบาดนี้เพิ่นเลยพาเข้า
อ้าว
เพิ่นเลยเข้าห้องที่ห้าบัดนี้
เข้าห้อง5มี10 ห้องเข้าห้อง 5ครับ
แม่น แม่นเข้าห้องห้า เอาเลยเด้บาดจั่งใดนี่เป็นแนว
เอาแล้วบาดนี้เริ่มแล้วบาดนี้
เอาเลยเด้ ให้มันเพิ่นว่าให้แม่ชีเข้าก่อนเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเฮ็ดอิดน่ะแม่เจ้าจะเข้าก่อนแม่ออกจะเข้าก่อนว่าซั่น
อืม
เพิ่นบอก บัดนี้แม่ชีเข้าก่อน บาดนี้ แม่ชีเมื่อก่อนเด้อเพิ่นว่า
ไผล่ะว่าครับ
แม่ชีนี่ล่ะแม่ขาวนี่ล่ะว่า
โอ้โอ้แม่ขาวนั่นว่า
แม่นแม่ขาวว่า
ให้แม่ชีเข้าห้องน้ำก่อน
แม่ให้แม่ชีเข้าก่อนก่อนบัดนี้แม่ชีเข้าก่อนเด้อว่าซั่นเมื่อก่อนเด้อว่าซั่น
ครับ
แม่ออกเข้าห้องน้ำก่อนแม่ออกไปเข้าห้องน้ำว่าซั่นเพิ่นเขาจะเข้าว่าซั่น
ครับ
เพิ่นบอก
ครับ
จั่งใดเด้บาดนี้ บะโออยู่หั่นสามหน่วย
โอ้3หน่วย
แม่น
เออขันตักน้ำ
เออขันตักน้ำสามหน่วยสามขันอยู่หั่น
ครับผม ครับ
จั่งใดเด้ไปเบิ่งแล้ว เอาหยังแล้ว เอาหยังกระดาษ
กระดาษ
งุ้มไว้
กระดาษงุ้มในโอนั่นล่ะ
แม่น
ในขันตักน้ำนั่นล่ะ
นั่นแม่น
ครับ
ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งเทิง
อ้าว
ตายเด้กูจะเป็นแนวนี้ขังกูไว้มันคือจั่งใดนี่
ครับ
บัดนี้ไม่ออกแม่ชีเลยมาเอิ้น ไม่ออกไม่ออกบ่ออกมาเว้ยนี่ว่าเพิ่นว่า
อืม
เออเดี๋ยวสิออกไปดอกว่าซั่น
ครับ
บัดนี้เขาแม่เจ้าของออกมาเนี่ยเขาไปอีกกันอีกอยู่ แม่ชีก็ได้ เฮ็ดจั่งใดอีกบัดนี้คือเขากันทั้งสองทั้งสามเพิ่นซั่นเจ้าของว่า บัดนี้แม่แล้วอีกออกมาอีกบัดนี้แม่ชีไปอาดาดเลยบ่เห็นขอนไงเลยบัด
หายแวบเลย
หายแวบเลยแม่ชีบัด
เห็นหยังล่ะในกระดาษนั่นครับบาดนี้
ไปจั่งใดเด้อเอาปากกาไปมา6886
6886
แม่น
เขียน2ตัวล่างบนไว้เลย
แม่นางบนไปเด้อ
6886
แม่น
อืม
6886เว้ย
โอ้ ครับ
สองตัวแล้วไม่ออกว่าซั่นเพิ่นว่า
ฮ้องกลับมาให้บอกอีก
ก็หกตัวเด้อสองตัวไม่ออกเพิ่นว่าซั่นห้องมาจากพุ่นห้องมาตั้งแต่อันอะไรพุ่น
โอ้ <chuckles>
ห้องสองตัวแล้วไม่ออกอยู่หั่นเพิ่นว่าทับหน้าทับหลังห้องสองตัวเพิ่นว่า
โอ้ 6886นี่
แม่น2886แล้วเพิ่นว่า
บ่ถูกให้เตะปากอยู่บ่
บ่ถือกระเตะปากอีกว่าซั่น
โอ้ย <chuckles>
เพิ่นว่าก็บ่ถือกระเตะปากอีกเพิ่นว่า
ตัวนี้ล่ะ
ก็นี่ล่ะเขาบ่ถือกระเตะปากอีกเพิ่นว่า
อุ้ยคักๆ
เพิ่นว่า
6886
แม่น6886บ่ให้เขาบ่ถือกระเตะปากอีกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่านี่ จังได๋แล้วบัดนี้
มายามใดก็แม่นได้5งวดซ้อนแหล้วเนาะ
แม่น
เมสซี่นี่บอก5งวดซ้อนแล้วก็หายเลย
แม่นหายเลยไปไสมันก็บ่จักคือกันไปไสก็บ่จักคือกัน
หายไป2งวดบ่มาบอก
แม่น
เพิ่งปรากฏตัวเนาะ
ไป
เพิ่งปรากฏตัวครับ
เพิ่นก็ตู่
ค่ะ
ไปไหนก็บ่จักคือกัน
โอ้ สาม
งวด
ฮะ
งวดจังได๋ว่าจัก ห้องมาแต่พุ่นจังสั่งอันนั้นพุ่น
ฮ้องว่าจั่งไดครับ
ไม่ออกเมื่อก่อนเด้อเพิ่นว่า
ครับ
บอกมาจากห้องน้ำเพิ่นเพิ่นไปเอิ้นแม่นบ่ล่ะเอาก็อยู่อยู่ดีๆเข้าห้องน้ำเพิ่นว่า
ครับ ครับ
เพิ่นบอก
อืม
เออใส่เจ้าของน่ะมันเข้าห้องที่เขาเอาแฮงใดมันทันได้สุดปวดปวดขี้บ่ปวดขี้บ่เจ้าของว่าปวดแห้งปวดดีว่าซั่นเอ้าคือขี้ร้อนขี้ดีเพิ่นว่า
ครับ ครับ อืม
โอ้เพิ่นว่าโอ้
ครับ
ครับ
เฮ็ดจังได๋ให้ปวดมันบ่ออกว่าซั่น
ครับ
บาดจังได๋แล้วออกมาบาดนี้เขาหาเขาไปอีกเว้ยเมสซี่น่ะ
อืม
บาดนี้เมสซี่ออกมาพุ่นห้องตั้งแต่อัน
ฮ้องว่าแนวใดเกาะ
ห้องมาตั้งแต่พุ่นบางเราว่าอยู่โอหันเพิ่นว่าบอกว่า
อืม
บางเราว่าอยู่โอหันเพิ่นว่าเอาโองมไว้อยู่หั่น
ครับ
อุ้ยสามตัวบ่จักบาดนี้
จักบ่จักคือกัน
มีสองตัวบ่
มีสองตัว
ตัวไหนครับ
68ว่าซั่น
68
แม่
เป็นตาเลือดออกอยู่บ่ล่ะ
คันแม่นเลือดออกว่าแม่ขาวเขาก็บ่บอกเฮา
อืม
คันบ่ถึงวันนี้เลือดอาบน้ำแล้วไม่ออกเพิ่นว่า
เอ้ยเตะปากเลย
เตะปากเลยเพิ่นว่า
<laughs> สุดยอดนะ
ว่าถึงว่าเตะปากเลยเพิ่นว่าเออ
<laughs> ว่าถึงว่าเตะปาก
บ่ถึงเตะปากเลยเพิ่นว่าอืม
ครับ อ้าวพี่น้อง
อืม
เนาะลองเบิ่งแต่แม่น้อยนี่ก็หางวดซ้อนแล้ว
แม่น
งวดนี้คันถ้าหมุนเลข6ขึ้นก็ถือว่าเข้าอีก
ค่ะ
ครับ FC
แต่ก็อย่าลืมนะคะ68 98ก็ได้
ครับ ขอบคุณครับแม่น้อย
สวัสดีค่
ขอบคุณ
ครับมีหยัง
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับแม่น้อย
เพิ่มเติมอีกบ่มีหยังบ่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
จบแล้ว
เบิดแล้ว
ครับ FC กำลังม่วนเนาะ
<laughs>
<laughs> จบก่อนซ้ำ
ยกก่อนจ้ะ
พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ครับ ประจำงวดวันที่16 กันยายน พศ2568 ครับ งวดวันที่16 ครับ เลข 3 ตัวบ่มีครับ มี 2 ตัวบ่ถืกให้เตะปากเลย 6886 6886 ครับ สวยงามครับ FC เนาะร่ำรวยเงินทองมีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ครับมื้อนี้บ่าวแอมโลทงมีของดีครับ มีของดีมาฝาก FC ครับ ไปรับชมกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ